ง่ายก็คือลากเส้นหัวนมสองข้างชนกันแล้วก็วางเส้นกึ่งกลางแล้วก็วางตรงกลางลงไปนะคะวางซ้อนซ้อนทับกันนะคะแขนนะคะจะตั้ง ตั้งตรง เก้าสิบองศากับตัวผู้ป่วยนะคะอย่างนี้นะคะลักษณะแบบนี้โดยที่นะคะโน้มตัวมาด้านหน้านะคะแล้วก็ใช้สะโพกเป็นจุดหมุนขาข้างนึงจะอยู่ที่หัวไหล่ขาข้างนึงอยู่ที่สะโพกอย่างนี้นะคะอ่ะแล้วก็เราจะปั๊มโดยการนับนะคะนับยังไงคะพี่ที่อบรมมาแล้ว
สิบ
สามสิบครั้งนับยังไงคะ
สามสิบ หนึ่ง
หนึ่งแล้วสองแล้วสามแล้วสี่แล้วห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าอ่าหัวใจเรานะคะจะมีการบีบตัวและคลายตัวนะคะถ้าเรานับหนึ่งถึงสิบมันจะเป็นเลขตัวเดียวนะคะแต่ถ้าเรามี
หนึ่งสองสาม
สิบพอสิบเอ็ดมันจะเป็นเลขสองตัว
สี่ห้าหก
ค่ะดังนั้นมันต้องเป็น
อืมเจ็ดแปดเก้าสิบสิบสอง
นับเป็น
หนึ่ง
สามสิบสี่สิบ
จังหวะเหรอ
และสองและสามนะคะ
ห้าอืม อืมแมน
หนึ่งและ
เพื่อเป็นจังหวะ
สองและ
สองและ
แบบนี้นะ
สามและ
สาม
คะ
สี่
สี่
ไม่งั้น
และ
และ
ทำ
ห้า
ห้า
เร็วเกินไปก็คืออะไรหัวใจยังไม่ฟื้นเลยกดลงไปแล้ว
เพื่อเจ็ด อืม
ตายกลับห้อง
ให้เป็นจังหวะนะคะอ่าเราเราจะลองนะคะให้พี่พีนนับ
เอาหนึ่งสองสาม
ถึงสามสิบไปไหมคะอ่ะ
สามสิบเอาสามสิบ
ค่ะโอเคค่ะเริ่มสองและ
หนึ่งและสองและสามและสี่และห้าและหกและเจ็ดและแปด
สามและสี่
เราสังเกตดูนะคะแขนจะตรงตลอดนะคะข้อมือไม่พับ
และเก้าและสิบสิบเอ็ด สามสี่ ห้า
เนี่ยข้อพับแขนนี่จะเหยียดตรงตลอดนะคะตำแหน่งมันจะไม่เปลี่ยน
สิบเจ็ด แปดเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ด สองยี่สาม สี่ยี่ห้ายี่หกยี่เจ็ดยี่แปดยี่เก้าสามสิบ
ค่ะ สามสิบเนี่ยค่ะ
อ๋อได้หนึ่งและสอง
ซึ่งตอนนี้นะคะเราปั๊มนะคะปกติเราจะปั๊มหนึ่งรอบก็คือสามสิบครั้งแล้วก็เป่าปากสองครั้งนะคะ
สามสิบ อืม กันอยู่กับเพื่อน
เราจะทำทั้งหมดห้ารอบแล้วก็จะเช็คทุกเอ่อเช็คการหายเช็คชีพจรทุกสองนาทีแต่ตอนนี้เรางดการเป่าปากดังนั้นเราจะปั๊มให้ได้ถึงสองร้อยครั้งนะคะว่ามันจะประมาณ สิบห้าถึงสิบแปด วินาทีเราก็จะปั๊มไปแล้วก็มีคนมาช่วยอย่าง เอ อี ดี มาช่วยนะคะก็ยังปั๊มอยู่เนาะแล้วก็เขาติดแล้วก็ปั๊มแล้วก็คน เอ อี ดี เขาก็จะมาช่วยปั๊มอีกครั้งหนึ่งอันนี้จะเป็นขั้นตอน step นะคะแล้วก็คอยดูตอนประเมินคนไข้ช็อตไปเรื่อยๆดูประเมินคนไข้อย่างเงี้ย
ศรีสวัสดิ์
อืม
นะคะ
เกือบจะอัก
ก็จะครบรอบ
ตรงโรงพยาบาลใหญ่